เชียงใหม่เตรียมจัดงาน ปลายฝนต้นหนาว ครั้งแรกที่สวนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2568 ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ นายชัยณรงค์ นันตสาย ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ ผู้แทนจากองค์การบริการส่วนจังหวัดเชียงใหม่ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ เนริต และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงถึงการเตรียมจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจ ปลายฝนต้นหนาว เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเยือนจังหวัดเชียงใหม่ ตลอดทั้งปีไม่ใช่แค่ช่วงฤดูหนาว หรือช่วงไฮซีซั่นเท่านั้น โดยการนำเสนอประสบการณ์การท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสความสวยงามทางธรรมชาติ ภูมิอากาศที่เย็นสบายในช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวหนาวของจังหวัดเชียงใหม่ โดยจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับภาคส่วนต่างๆ ทั้งภาคเอกชน และประชาชนมีแนวคิดในการจัดทำโครงการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจ ปลายฝนต้นหนาว จังหวัดเชียงใหม่ประจำปี 2568 ซึ่งในปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3 ถึง 12 พฤศจิกายน 2568 บริเวณพื้นที่ด้านหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้แนวคิด ร้อยเรียงความทรงจำใต้แสงดาวเหนือสายหมอก บรรยากาศภายในงานจะได้เพลิดเพลินไปกับกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งการแข่งขันชกมวยชิงถ้วย พร้อมเงินรางวัล และกิจกรรมส่องดาวสุดโรแมนติก การแสดงดนตรีสดสร้างสีสันตลอดคืน งานประเพณีลอยกระทงอันยิ่งใหญ่ พร้อมเลือกชิมช็อป และชิลไปกับร้านค้ากว่า 100 ร้าน รวมถึงการสักการะองค์พระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์แกะสลักจากไม้ตะเคียนทองอายุกว่า 1,000 ปี สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนารายงาน